ไม่ได้พักเลย
พีทไปช่วย มาพีทไปช่วยเขา
ไม่ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่น
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ไอ้ตีตี
อ๋อตีไม่ตีแล้ว โอเค โอเค
เอาใครลง
รอ
อันลงไปลงด้วยให้ให้โดนลงก็ได้เกม
ทีมใหม่ขาดสองไง
มีไม่พออ่ะ
หนึ่ง
มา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 
หกได้ไหมพี่ช่วยหน่อย
โอ้ให้นี่ลงเหรอ โอ้โหใครก็ได้ไอ้นี่ลงโอ้โหเลอะเทอะจริง
อ่าผมผมผมอ่าไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าว่าพี่
ๆ เลย
ไม่คนยังไม่เล่นลงมาดิสิ
พี่เปลี่ยนหกร้อยได้ไหมพี่
ไอ้ตีไง
อ่ะ
เออสี
ตอนแรกแม่งมันลงห้าร้อยอ่าเดี๋ยวพี่
ก็เราไปรอทีมนี้ทีมอันอันรอทีมนู้น
อ่ารอทีมนี้รอทีมนี้
หกร้อยพี่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เลย
เดี๋ยวอันไปลงทีมพี่เหม่งทีมทีมทีมนู้น
ห้าไหวป่ะไม่ไหวแล้ว
แล้วก็อีกคนอ่ะ ก็เก่งเก่งตี
อ่าอ่าหกหก
แล้วคนนึงไอ้หนูอ่ะ
ตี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 เหนื่อยเลยนะ อยู่ทีมเหนือพลเหนื่อยเลยนะ
มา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 
มันก็ไม่เกี่ยว
เอ้ยผมไม่เล่นดีกว่าผมปั่นมันสนุกกว่า
ไม่ไม่งั้นผมจะลงเกมหน้าได้สองเกม
แล้วมีใครอ่ะ
ฮะ
แม่เจนนี่ใคร
ได้อ่านลงมาแทนงั้นน่ะ
เออ
อ่านลงมา
โอ้อันลงไปเล่นเถอะไปที่ไอ้มันไอ้มันนั่งเถอะเล่นดีก็
ไปได้ไปสองเกม
เอ้ยอ่านไม่ลงไม่ลงอ่านไม่ลง
ไม่ลง
ได้ไปลงมาลง
มาช้าลงช้า
ไม่ไปได้ไปสองเกมไปไปนั่นเลยอ่านลงมา
มีผลนะเพราะปั่นมาเยอะมันยิงไม่ลง
ไปได้สองเกมพัก
เอ้ยเอาแต้มไม่ได้หน่อยนะ
ลง
เจ้าของสนามบอกเอาลูกกูลงก่อน
ไม่ไปสองสองเกมพักไงมันก็ได้สองเกม
เออ
เอาลูกกูมาเจอกันเจอกันลูก
อยู่แล้วไง เพราะได้ไปสลับด้วยอะ
เฮ้ยสองเกมเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ผู้แพ้คือยังไงเองก็ต้องเล่นเกมหน้า
ไม่ไม่สองเกมพักสองเกมพัก เฮ้ยอัดพี่หนึ่งก่อน พักแล้วเกมนี้เอ้า
เพราะถ้าเกิดพี่ไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ให้วางแผนอะไรกันมาสองคนนี้ไอ้บล็อกตะกี้นะไอ้ดูจะยิงถามไป
ที่อาจจะว่า
มันบอกให้อันบล็อกอ่ะ
ยังยังยังอ่ะยังยังไม่อ่านยังไม่อ่านใช่ไหมยังไม่อ่านยังไม่อ่านอ่านแล้วเหรอ
อัดแล้ว
อ่านแล้วเหรอเอออ่านแล้วอ่านแล้วนี่มันไอโฟนไหมเนี่ยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไอโฟนไม่น่าเราถึงไม่ถนัด
โอเค
พี่ดูนะมาคนมันหมองอ่ะมันยิงไม่ลงอ่ะ โอ
ทีม้ต่อไปอะเนี่ยสี่คน
เดี๋ยวเป็นไง
ใครมาอีกคนหนึ่งอ่ะ
หน้ายิ้มยิ้มอย่างนี้นะ
โอ้ยตบแม่งเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
คุณธรรม
เขากลัวอาจะทำร้ายลูกเขา ไม่ไม่ตบไม่ตบ
อ่ะอันโชว์หน่อยอันโชว์หน่อยยิงต่อหน้าหน่อยอันอันหน่อยเอ้ยอันอันเออเนี่ยเนี่ยดูดิอันยังยิงลงเลยอ่ะไอ้พลยิงไม่ลงอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเราว่าเราปั่นสนุกกว่าเล่นนะพี่
เออปั่น
ขอบคุณครับ
เออข้างหลังก็เอ้ยแล้วก็โอ้ยปวดหลัง
อ้าวเขาเล่นสวนทางไว้ยมันจะหาแต่พี่หนู
อ้าวลูกหนูโดนลูกหนูอีก
มันนัดกับหนูว่าหนูจะยิงสามแต้มนั่นไงใช้แผน
มาเตอร์เอาหน่อยมาเตอร์เอาหน่อยทีกับผมยิงลงเอาลงเอา โอ้โห
ว่าไงว่าไงว่าเราเหรอ
มาเตอร์อะ
ยิงผ่านกลวยไว้อย่างนั้นแหละ
อุ้ยหลอกหลอกเด็กได้เลยเหรอ
ยิงผ่านคนมาผ่านกลวยคนละแบบ
มาเตอร์ที่ยิงลงเอาลงเอาเลย
ผมอยากได้ยางมัดผมมาก
ไปคนนึง
โอ้โห โอ้โห
ไม่อยู่นะ ไม่อยู่นะแหกนะ
เอาอยู่นะ
โทรศัพท์ให้ดัง
เออ
โอ้โหมาเตอร์ยิงหน่อยมาเตอร์ยิงหน่อย โอ้โห ใจสวยอีกแล้ว
อ้าวแปลงร่างแล้ว
เอาเลยปอนเอาจริงแล้วเว้ย
แปลงร่างเป็นร่างอะไร
แปลงร่างเป็นร่างแรกครับ แปลงร่างเป็นร่างที่เล่นไม่เป็นอะ
อ๋อ
ร่างเหนื่อย
ไม่ปอนปอนเหนื่อยหน่อยถ้าปอนอยู่ทีมเดียวกับพลน่ะมันมันเล่นไม่ได้หรอก
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น ทุกคนอย่าพูดกันอย่างนั้น
เออ
อ่อยๆมากเก่งมากใครจะไปเล่นด้วยวะผ่านควย
มั่ว
เอาน้ำหกอีกไอ้เหี้ย
แต่แจเขาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วพูดบ้างมึงอะไอ้เหี้ยยิงก็ยิงไม่ลงพูดบ้างอีก หนูหนูหน่อยหนูหน่อยโอ้โหดูใจสวยครับตอนนี้
ไม่ไหวอะหมดสภาพไปเลย
เออเพิ่งรู้ว่าเวลา
เฮ้ย อันนี้เล่นมุมกล้องปะเนี่ย แบบเดาะบอลหากล้องก่อนแล้วก็ยิง
เออ เออมาเติมหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อยเห็นไหมเอ้ยเห็นไหมพอยิงอย่างนี้ไม่ลงอยู่กับผมยิงลงเอา
อ้าวอ้าวโถยลูกเหรอโถยลูก
ไอ้เหี้ยแม่งไส้ศึกนี่หว่า
ป่าไปซ้อมไปป่าไปซ้อมแล้วเออป่าซ้อมแล้วจะแม่ป่ายิงไม่ลงรู้ป่าซ้อมแล้ว เออ รู้แล้วป่าต้องซ้อมแล้วคือคุณหยิดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้นอนไม่หลับเดี๋ยววันนี้นอนไม่หลับ
จริงพี่ยิงติดลูก
ห่วงห่วงมันแข็ง รู้สึกใครยิงเข้าไปแล้วโดนห่วงด้านในแม่งเด้งออกหมด
เออ
ห่วงมันแข็ง
แล้วพี่ตั้มไม่มาเหรอยังเจ็ดอยู่เหรอ
โอ้โหงานเยอะวันเสาร์ก็เข้า
อ๋อ ได้ข่าวว่ามาช่วงหลังๆนี่โดน
อ่างานหลังโดนไปสองรอบ
ไม่จังหวะตั้งไอ้เขาไม่ค่อยจะปล่อยไงบางทีปล่อยเถอะเกม ไอ้เดี๋ยวคลิปมาดูเลยนะ เขาไม่ปล่อยเขาโดน
ใครอะ
เล่น
จะไปไหนจะไปไหน เล่นเต็มที่ไปนะต้องปล่อยบ้างนะจังหวะไก่ข้าไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว ไม่มีอะไรเลยปล่อยก็ปล่อย
หมายเขาเล่นมันแบบแบบทุ่มเทเต็มที่ เออ
เอาเลยยิงเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เกมไหมเหรอ โอ้โห เป็นมาสเตอร์ต้องแบบนี้ดิ โอ้โห
จัดการหน่อยวะ
เล่นให้เด็กมันดู
มาเดี๋ยวผมจะมาเป็น.